ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกจำนวน เงินเปี่ยมล้นในบัญชีของฉัน ฉันได้รับเงินมาง่ายๆทุกๆวัน ฉันมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เงิน10 ล้านบาทเป็นของฉันแล้วในวันนี้ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ฉันเป็นเจ้าของรถในฝันแล้วในวันนี้ เงินของฉันนำพาเพื่อนเงินมาให้ฉัน ฉันเปิดรับโชคลาภและเงินทอง ทองคำแท่งและเพชรพลอยมาเป็นของฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินในบัญชีของฉันเต็มไปด้วยเงิน ฉันมีบ้านในฝันแล้วในวันนี้ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งมั่งมีมาสู่ฉัน ฉันอยากขอบคุณจักรวาลและขอบคุณเงินของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกจำนวน เงินเปี่ยมล้นในบัญชีของฉัน ฉันได้รับเงินมาง่ายๆทุกๆวัน ฉันมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เงิน10 ล้านบาทเป็นของฉันแล้วในวันนี้ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ฉันเป็นเจ้าของรถในฝันแล้วในวันนี้ เงินของฉันนำพาเพื่อนเงินมาให้ฉัน ฉันเปิดรับโชคลาภและเงินทอง ทองคำแท่งและเพชรพลอยมาเป็นของฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินในบัญชีของฉันเต็มไปด้วยเงิน ฉันมีบ้านในฝันแล้วในวันนี้ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งมั่งมีมาสู่ฉัน ฉันอยากขอบคุณจักรวาล และขอบคุณเงินของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกจำนวน เงินเปี่ยมล้นในบัญชีของฉัน ฉันได้รับเงินมาง่ายๆทุกๆวัน ฉันมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เงิน10 ล้านบาทเป็นของฉันแล้วในวันนี้ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ฉันเป็นเจ้าของรถในฝันแล้วในวันนี้ เงินของฉัน นำพาเพื่อนเงินมาให้ฉัน ฉันเปิดรับโชคลาภและเงินทอง ทองคำแท่งและเพชรพลอย มาเป็นของฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินในบัญชีของฉัน เต็มไปด้วยเงิน ฉันมีบ้านในฝันแล้วในวันนี้ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งมั่งมีมาสู่ฉัน ฉันอยากขอบคุณจักรวาล และขอบคุณเงินของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกจำนวน เงินเปี่ยมล้นในบัญชีของฉัน ฉันได้รับเงินมาง่ายๆทุกๆวัน ฉันมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เงิน10 ล้านบาทเป็นของฉันแล้วในวันนี้ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ฉัน เป็นเจ้าของรถในฝันแล้วในวันนี้ เงินของฉัน นำพาเพื่อนเงินมาให้ฉัน ฉันเปิดรับโชคลาภและเงินทอง ทองคำแท่งและเพชรพลอย มาเป็นของฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินในบัญชีของฉัน เต็มไปด้วยเงิน ฉันมีบ้านในฝันแล้วในวันนี้ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งมั่งมีมาสู่ฉัน ฉันอยากขอบคุณจักรวาล และขอบคุณเงินของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกจำนวน เงินเปี่ยมล้นในบัญชีของฉัน ฉันได้รับเงินมาง่ายๆทุกๆวัน ฉันมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เงิน10 ล้านบาทเป็นของฉันแล้วในวันนี้ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เงินของฉันเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ฉันเป็นเจ้าของรถในฝันแล้วในวันนี้ เงินของฉัน นำพาเพื่อนเงินมาให้ฉัน ฉันเปิดรับโชคลาภและเงินทอง ทองคำแท่งและเพชรพลอย มาเป็นของฉัน ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินในบัญชีของฉัน เต็มไปด้วยเงิน ฉันมีบ้านในฝันแล้วในวันนี้ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งมั่งมีมาสู่ฉัน ฉันอยากขอบคุณจักรวาล และขอบคุณเงินของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ